สวัสดีครับ ฝากช่องรู้ออนไลน์ไว้ใช้งานด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาตอบคำถามว่าแอป mymo ถ้าสมมุติว่าเราลืมรหัสผ่านนะ อาจจะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้นานนะ เราก็ไม่สามารถที่จะเข้าแอปพลิเคชันได้นะ เราต้องทำยังไง เราต้องไปสาขาหรือไม่นะครับ ใช่แล้วครับ เราต้องไปสาขาอย่างเดียวนะครับ ไปแก้รหัสผ่านที่สาขานะครับ แล้วก็ไปรีเซ็ตรหัสผ่านใหม่นะครับ โดยการยืนยันตัวด้วยบุคคลจริง ๆ นะ ใช่ว่าทุกคนก็จะสะดวกนะ บางคนก็อยู่ไกลสาขานะ การที่ต้องไปรีเซ็ตรหัสผ่านบางทีเราก็ไม่สะดวกนะฮะ บางคนก็บอกว่าทำไมแบงก์อื่นถึงทำได้นะกรุงเทพกรุงไทยกสิกร ไทยพาณิชย์ อะไรพวกนี้ทำไมเขาถึงสามารถที่จะรีเซ็ตรหัสผ่านได้ด้วยตัวเองนะครับ ก็คือสามารถทำได้ด้วยตัวเอง อาจจะยืนยันตัวด้วยบัตรประชาชนนะครับ ด้วยเบอร์โทร โอ ที พี เหล่านี้นะครับ หรือสแกนใบหน้า ก็สามารถที่จะเปลี่ยนรหัสผ่านด้วยตัวเองนะครับทำในแอปพลิเคชันได้เลยนะฮะแล้วทำไมของออมสินถึงทำไม่ได้ เพราะว่าออมสินไม่ทันสมัยหรือเปล่า อันนี้ผมก็ตอบไม่ได้นะครับ เพราะว่าของออมสินนะครับเขาไม่มีระบบรีเซ็ตรหัสผ่านนะฮะ ก็เลยต้องไปที่สาขานะครับ อาจจะเพื่อนโยบายของเขานะครับ เพื่อความปลอดภัยที่แท้จริง ปลอดภัยสูงกว่าบางธนาคาร หรือธนาคารอื่นๆก็ได้นะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจในวัตถุประสงค์ของธนาคารออมสินหรือแอป mymo นะครับ ว่าทำไมถึงไม่สามารถที่จะรีเซ็ตรหัสผ่านได้ด้วยตัวเอง กรณีที่เราลืมรหัสผ่านนะฮะนะผมสรุปนะครับ ถ้าเราลืมรหัสผ่านแอป mymo นะครับ เราต้องไปรีเซ็ตรหัสผ่านนะครับ ไปเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ที่สาขาใดสาขาหนึ่งก็ได้นะครับ ของธนาคารออมสินนะครับ โดยนำบัตรประชาชนไปนะ ถ้าเกิดว่ามี book bank ไปด้วยก็ดีนะครับ แล้วก็เบอร์ที่เราใช้กับแอป mymo นั้นนะครับ ไปที่สาขาได้เลยนะครับ แล้วเจ้าหน้าที่เขาจะดำเนินการให้นะครับ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ